นี่คุณลูกค้าคะเตรียมรอรับนะ เดี๋ยวทั้งแอมนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ จะทยอยส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าทุกคนนะใจเย็นๆนะ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เข้ามาปังมากๆเลยนะคะ
พี่ให้ดูหน้าใกล้ๆ
ไอ้
เป็นไง หน้าใสมากอ่ะ
นี่ นี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราใช้จริงนะ
ไม่พุ่งกว่าใครพุ่ง
เพราะว่าใช้มาเป็นปีกว่ากว่าจะเอาออกออกมานะคุณทุกท่านคะของเขาดีจริงและปลอดภัยพี่ตั๊กชอบตรงนี้มากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันซึมเร็วดีมากๆอะชอบตรงนี้มันถูกใจมากๆเลย มันเหมาะกับอากาศในประเทศไทยเเห็นความปังยังทีนี้เชื่อหรือยังว่าของเขาดีจริงเนาะถ้าไม่ดีจริงไม่สั่งมาเป็นแสนๆขวดแบบนี้หรอกจะบอกให้ แล้วยอดออกไปในวันนึงเป็นหมื่นขวดนะ เห็นแล้วดีใจจังเลยอ่ะ
ค่ะ
ขวดนะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น แถมให้เลยอีกหนึ่งขวดค่ะ ถ้าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสิบบาทนะ ได้ไปเลยถึงสามขวดในราคาเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หรือจะเอาอีกหนึ่งโปรก็ได้เป็นสี่ชิ้นนะ มีสบู่ มีครีม มีเซรั่ม แล้วก็มีกันแดดสี่ชิ้นจัดไปห้าร้อยเก้าสิบจัดไปนะ อย่าลืมนะนึกถึง Ami Hya
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอเซนเซรั่มด้วย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อีกที่หนึ่ง